สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ พาคุณผู้ชมมาดูงานแพ็คคู่ครับ อยู่กับ XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี ที แล้วก็ Caterpillar สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen นะครับเดี๋ยวนี้เป็นเบอร์สองคุณผู้ชม เป็นกระจกใสนะครับ ยังไม่ได้ติดฟิล์ม สีโป้งเกียร์ยังถลอกไม่หมดเลยครับผู้ชม รถยังใหม่ๆยังกิ๊กอยู่เลยฮะ มาดูงานใช้กำลัง ใช้กำลังบูมอาร์มผู้ชม ยกเสาเข็มนะครับ โอ้ สบายเลยครับผู้ชมสองคัน โอ้สองคันยกนี่มี มีอาการ ตัวกระดกหน่อยๆครับผู้ชม ได้ประมาณแปดต้นครับผู้ชม เทรลเลอร์หนึ่ง หก บี จี หนึ่ง ที ครับ หก สูบเทอร์โบ Direct Injection สำหรับ XCMG สำหรับเจ้าแคทเจ้าแมวก็ สี่สูบครับอ่าเป็น Common Rail Common Rail Turbo Cat C สี่จุดสี่ นะครับ หกสูบสี่สูบก็ทำงานไม่แพ้กันผู้ชม โอ้แป๊บเดียวผู้ชมเสาแปดต้นก็ยกแค่ห้าหกนาทีครับ โอ้ เอาเรียบร้อยดีครับผู้ชม จบภารกิจงานยกแล้วฮะ มีทั้งหมด โอ้หลายเสาเหมือนกันนะนี่ เสาหรือว่าตอม่อสะพานนะครับผู้ชม นี่ก็เป็น น่าจะเป็นค่ายเดียวหรือเปล่าเนาะในที่ทำสีเขียวสำหรับ XCMG โอ้ท่ายืน หล่อจัดครับผู้ชมท่ายืนท่านี้ เอาไปแล้วฮะ โอ้ มาแป๊บๆคุณผู้ชมไป เอาครับผู้ชมจบงานจบภารกิจแล้วครับ รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าละกันครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาผู้ชมไปก่อน ลาแล้วครับ